เอาละครับสัญญาณครับเวลาเดินครับโอ้โหคู่นี้ครับไปกันต่อครับครับการแข่งขันครับ20 นาที2 ครึ่งครับฟุตบอลกระชับมิตรแล้วลูกนี้ผู้สินครับบอกว่าไม่มีอะไรครับหลุดออกข้างไป
ขวา พาบอลขึ้นมาที่กัปตันทีมนะครับ แล้วจ่ายมาแล้วไปแล้วเอาแล้วครับหมอนทองวิทยายิงลูกนี้อีกหนึ่งครั้งเจ้าเต้ไม่ได้เอาแล้วครับมาที่ทางด้านโอ้โหครับผู้
เอาละครับการแข่งขันครับในครึ่งเวลาหลังครับลุงฮิก
กระผมเริ่มต้นขึ้นแล้วเกมครึ่งเวลาหลังครับ
ไม่สวยสำหรับของเจ้านาวก็เจษฎาลังกา แม่ไอ้หนุ่มชาวสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ซ้ายขวา ยัง
ครับ
ไม่โกลูก รู้ก่อนคน เอ้ยเขาบอกว่าเขาบอกว่ามีสีสันมากครับคนภาค
นี่ครับจัดไปครับคุณเจ
ถูกต้อง
เอาแล้วครับ
ไอ้สวนกลับมาใหม่ว่าไง อะไร
เอาแล้วครับลูกนี้ก่อนชกได้แล้วไปที่เจษฎาลังกาปล่อยให้เจ้าป้อมหักคดียิงโอ้โห ไม่เข้ากรอบแล้วครับเหลือจะเชื่อครับคุณเจ แล้วครับ
หลานเนาะ
นี่แหละครับใช่ครับหมายเลข13
เฮ้ยทีมไหน
นี่ฟาดิสมัตโซ
นี่
พาโดยเจ้าป้อมอัคนียกบอลมาเกี่ยวบอลได้เอาแล้วเกี่ยวบอลได้สวยแต่โดนแย่ไม่ได้เอาแล้วบอลมาเข้าทางแต่ได้หมายเลข3อย่างอมรเทพใส่ขวาลูกนี้บอลมันโอ้โห super save แล้วหนึ่งครั้งยังไงโอ้โหเรียบร้อยแล้วครับเป็นเจ้าถิ่นอย่างมอราคัชชามาโซแล้วครับยิงไปแล้ว โอ้โหครับตีเสมออด 2-0 แล้วฮะ
โอ้โหใครยิงดูไม่ทัน
นี่ฮะเจ้าถิ่นครับคุณเจ
ใครเอ่ย
รู้พื้นที่ไปหมดแล้วฮะ
บาลัดแตงละกระแตงกิ้วย้อนขยับกลับมาใบครับให้มานัมเบอร์10ครับตบเขาไหนไหลเข้ากลางครับโผล่ภาพใส่ขวาปัง
คลืนกับเสื้อมากครับมองไม่เห็นว่าเป็นใครต้องขออภัยด้วยนะครับและลูกนี้ผู้ตัดสินบอกว่าฟาวล์แล้วครับ
โอ้มีสัญญาณครับฟาวฟาลิดอะคาเดมี่ครับตบเข้าในไหลเข้าซ้ายขวามีเติมซ้ายมีแต่งปั่นด้วยซ้ายแล้วก็ขวาไว้ได้
โอ้
ก็ทำไม่ทันครับกลับมาใหม่ครับเป็นหมายเลข3ครับตบขวาขวาครับปนวัฒน์เล่น 1-2 ยกกันไปดีสำหรับได้หมอนทอง
วิทยา
เอาละครับลากไอ้ดีจีไปจังหวะนี้ครับอาจารย์บอกโอเคลุกขึ้นมาเล่นกันต่อ
ลูกนี้
เรามั่วได้
ครึ่งสนามครึ่งเดียวอะ
เอาจุดโทษดิรู้เมื่อกี้
เอาขอลูกนี้แล้วแตงแล้วก็แตงกิ้วโอ้โห
โอ้โห
อะไรคุณเจ
พอป๊อกบอกว่าเดี๋ยวกลับบ้านไปซ้อมใหม่ลูก
ต่อจากนี้
ไป
เอาละครับบอลอยู่ที่ด้านหมอนทองวิทยาได้บอลอยู่ทางด้านฝั่งซ้ายครับตรงนี้ย้อนขึ้นมาใหม่ตีบอลมาเซตบอลกันบิ้วเกมจากแดนหลังแล้ว
ผู้ตัดสินครับปฐวีครับหมดเวลาการแข่งขันครับคู่นี้โอ้โหจบสกอร์อะไรครับลูกอีก
0-2ครับ
เด็กเด็ก
ขอเสียงตบมือให้นักเตะทั้งสองทีมหน่อยครับ
พี่น้องเข้าคิวนะครับพี่น้องเข้าคิวเดี๋ยวนักฟุตบอลของเราจะมีลายเซ็นให้นะครับอันนี้จากพาณิชย์ประชาสัมพันธ์นะครับพาณิชย์บอกว่าถ้าท่านใดต้องการที่จะลายเซ็นให้เข้าคิวกันเลยครับแต่ว่าอย่าเข้ามาในบริเวณที่ด้านหน้าเวที
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวครับยังครับ
ยังนะครับยัง
ยังครับยังครับยังไม่ใช่ตอนนี้ครับ
ดูที่ฟานิชนะครับดูสัญญาณที่ฟานิชนะครับที่หน้าเวทีครับ